I keep my eye on the prize. I fight till I
พวกเราพูดเสมอว่าถ้าหาหูฟังตัดเสียงที่เงียบสนิทที่สุดต้องมี Bose เป็นตัวเลือกอยู่ในนั้นอย่างน้อยสักหนึ่งรุ่นแน่นอนครับ แต่หลายคนอาจจะมองข้ามไปเพราะว่าราคาเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งล่าสุดครับ Bose ก็ออกหูฟัง True Wireless ที่เรียกได้ว่าราคาเนี่ยออกมาใกล้ๆกับหูฟัง AirPods สี่ กันเลยทีเดียว โดยเป็นรุ่น Bose QuietComfort Earbuds ที่นับกันจริงๆแล้วก็น่าจะเป็นเจนที่ สาม สำหรับ Quiet Comfort ครับ ตัวนี้นะครับ ปรับดีไซน์หูฟังใหม่หมด แต่ยังสวมใส่ได้สบายเหมือนเดิม และคุณภาพการตัดเสียงรบกวนที่เรียกได้ว่าสุดยอดตามสไตล์ Bose เช่นเคย กับราคาเปิดตัวที่เซอร์ไพรส์มากๆที่ หกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าราคาเท่านี้หลายคนน่าจะสนใจแน่นอนครับ จะเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยครับ สำหรับภาพรวมตัวนี้นะครับ จะบอกว่าลดขนาดลงก็ไม่ถูกสักเท่าไหร่ แต่มีการเปลี่ยนดีไซน์ให้ทะมัดทะแมงมากขึ้น เปลี่ยน shape จากหูฟังทรงยาวๆ ให้ดูเป็นทรงกลมๆนะครับ ดูเผินๆพวกเราก็คิดว่าขนาดเนี่ยไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่เลยครับ ในส่วนของน้ำหนักตัวนี้เบากว่าเดิมนะครับ หนักอยู่ที่ข้างละ ห้าจุดเจ็ด กรัม ลองสวมใส่ดูแล้วก็ไม่ได้รู้สึกถึงความหนักของตัวหูฟังเลย และแน่นอนว่าซีรีส์นี้เนี่ยก็เน้นสวมใส่สบายเหมือนเดิมครับ ไม่ต้องยัดจุกหูฟังเข้าไปในหู เพราะว่าใช้จุกที่ Bose ออกแบบมาแต่แรกเลยนะครับ ก็คือ Stability Band ก็จะเป็นคล้ายจุกยางซิลิโคนเน้นเกี่ยวกับหูเลยครับ มาดูการเชื่อมต่อนะครับ ตัวหูฟังก็เชื่อมต่อผ่านบลูทูธเลยนะครับ แต่ตรงนี้ทางแบรนด์ไม่ได้แจ้งว่าเป็นเวอร์ชั่นอะไรนะครับ การเชื่อมต่อก็ไม่ยากนะครับ เปิดฝาเคสมาก็เชื่อมต่อกับมือถือได้เลยนะครับ โดยเจ้ารุ่นนี้นะครับก็ยังรองรับการเชื่อมต่อแบบ Multi Point ด้วย เชื่อมต่อได้พร้อมกันสูงสุด สอง อุปกรณ์ โดยรวมก็ลองใช้งานดูนะครับ พวกการเชื่อมต่อใช้งานได้ง่าย แล้วก็เสถียรดีไม่มีปัญหาแต่อย่างใดครับ มาดูฝั่งการควบคุมกันบ้างนะครับ ก็สามารถแตะที่ตัวหูฟังได้เลย ก็ใช้งานพวกเบสิกทั่วไปได้เลยครับ พวกเล่นเพลงหยุดเพลงหรือว่าก่อนหน้าย้อนหลังทำได้หมดเลยครับ แต่ว่าการควบคุมอีกแบบที่เขาเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็จะเป็น voice control ที่เราสามารถสั่งการด้วยเสียงได้นะครับ แต่ตรงนี้ก็ต้องเปิดแอปทิ้งไว้ในมือถือด้วยนะครับ ถึงจะใช้งานโหมดนี้ได้ Hey headphone play. Hey headphone next. Hey headphone pause. Hey headphone volume up.
มาดูแบตเตอรี่กันบ้างนะครับ ถือว่าเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลย เพราะสามารถใช้งานได้ถึง แปด ชั่วโมงครึ่ง แล้วก็สามารถชาร์จเพิ่มจากเคสได้อีกด้วยนะครับ สำหรับมาตรฐานการกันน้ำเนี่ย ตัวนี้กันได้ระดับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ ใช้โดนเหงื่อใส่ออกกำลังกายได้สบายๆเลยครับ และแน่นอนหูฟัง True Wireless ก็ต้องมีไมโครโฟนนะครับ ก็ลองไปฟังคุณภาพไมโครโฟนของเจ้า Bose ตัวนี้กันเลยว่าใช้งานได้ขนาดไหนครับ
และนี่คือเสียงจากเจ้า Bose ตัวนี้นะครับ ลองดูว่าการตัดเสียงรบกวนแล้วก็การจับเสียงพูดของผมจะเป็นยังไงนะครับ ด้านหลังผมก็จะมีรถผ่านไปผ่านมาอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครับ
อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานคู่กับแอปพลิเคชัน Bose คิว ซี อี ก็ซึ่งเป็นแอปของ Bose ที่เขาทำออกมาใหม่คู่กับ Quiet Comfort ตัวนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับ หน้าตาก็จะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ เข้าไปหน้าแรกเนี่ยเขาก็จะรวมเมนูทุกสิ่งทุกอย่างมาอยู่ในหน้านี้เลยนะ ก็เรียกได้ว่าใช้งานแค่หน้าเดียวก็ครบจบเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาไล่ให้ดูทีละเมนูนะครับ Noise Control ก็สามารถ Control ได้ด้วยครับ ใช้เสียง Control ได้นะ อ่ะวิธีการใช้ Voice Command นะครับ ตรงนี้เขาก็จะบอกไว้เลยว่าให้พูด Hey Headphone ก่อนนะครับ แล้วก็เว้นวรรคนิดนึง แล้วก็ตามด้วยคำสั่งต่างๆนะครับอ่ะเดี๋ยวลองให้ดูนะครับ Hey Headphone Aware on Aware off รับสายด้วยการบอกมันว่า accept หรือว่า reject ได้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองทำให้ดูนะครับ accept อ่ะรับสายแล้วเรียบร้อยนะครับ เออสะดวกพอสมควรแต่ว่าถ้าไปใช้งานข้างนอกหรือบนรถไฟฟ้าเนี่ย คนก็อาจจะงงได้อยู่ดีเราตะโกน accept ตะโกน reject อะไรเงี้ยครับ คร่าวๆประมาณนี้ครับสำหรับ noise control ต่อมานะครับในเรื่องของ touch control ก็ setting ได้ตรงนี้ว่าข้างซ้ายกับข้างขวาเนี่ยเราอยากให้เป็นอะไรนะครับ อย่างเช่นผมอยากปรับเพิ่มลดเสียงนะครับ เป็นกดค้างอ่ะลดลดเสียงจะอยู่ฝั่งซ้ายนะ volume down อ่ะก็เซตไว้เลยนะครับ มีอีกอย่างด้วยนะครับ ก็เป็น remote selfie อันนี้เจ๋งใช้ได้นะครับ ก็คือเราสามารถสั่งการตัวหูฟังให้ถ่ายรูปได้นะครับ สมมุติหูซ้ายแล้วกัน กด สาม ครั้งแล้วกันเป็นเซลฟี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม ตึ๊กนี่ ถ่ายแล้วเรียบร้อย หรือว่าเราจะสั่งการด้วยเสียงก็ได้นะครับ อย่างเช่นนะครับ Hey headphone take photo เนี่ยถ่ายแล้วเรียบร้อย ส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ที่เจ๋งเลยก็คือด้านล่างนะครับ ก็จะมี Battery Prediction นะครับ กดเข้าไปนะครับ มันก็จะ predict ก็คือทำนายว่าแบตเตอรี่ของเราเนี่ยเหลือกี่ชั่วโมงนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ถ้าใช้ฟังเพลงเนี่ย มันก็จะเหลือประมาณ สิบสอง ชั่วโมง สิบห้า นาที หรือว่าถ้าเราคุยโทรศัพท์ก็คำนวณให้เลยว่าเราจะเหลือประมาณ เจ็ด ชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีนะก็ถือว่าเออเป็นฟีเจอร์ที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนในหูฟัง True Wireless นะครับ อ่ะอีกส่วนหนึ่งที่น่าจะต้องใช้บ่อยๆเลยก็คือในส่วนของ อี คิว นะครับ การปรับเสียงเขาก็มี preset มาให้พอสมควรนะครับ ถือว่าไม่เยอะมากนะครับ ก็จะมี Bass Boost Bass Reducer Treble Boost Treble Reducer นะครับ แล้วก็ Custom อ่ะ Custom นี่หน้านี้สวยมากๆ สามารถปรับได้ ห้า ย่านเสียงนะครับ เพิ่มเพิ่มลดลดได้เลยนะครับ ก็จะเป็นแบบกลมๆ ก้อนๆ น่ารัก อ่ะโอเคครับ หลักๆคร่าวๆในแอปนี่ก็จะใช้ประมาณนี้แหละครับ ดูการตัดเสียงรบกวนของเขากันบ้างนะครับ เท่าที่เราลองใช้งานดูนะครับ ฟีเจอร์การตัดเสียงก็ดีมากๆ ก็เรียกได้ว่าแทบไม่ต่างกับ Bose รุ่นใหญ่เลยครับ เสียงหายไปเยอะประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ลองใช้ในออฟฟิศดูนะครับ ก็บอกตรงๆว่าแทบจะไม่ได้ยินอะไรข้างนอกเลยนะครับ แม้กระทั่งเสียงคีย์บอร์ดที่เราพิมพ์ หรือว่าเพื่อนที่คุยกันข้างๆ ก็จะได้ยินเบามากๆครับ ภาพรวมการตัดเสียงรบกวนพวกเราก็มองว่าไม่ต่างกับเจ้า Bose Quiet Comfort Ultra เลยครับ
Quiet.
มาดูเรื่องเสียงกันบ้างนะครับ ก็เรียกได้ว่าเสียงเนี่ยเป็นสไตล์ Bose แบบชัดเจน มีความอบอุ่น นุ่ม แต่คมชัด เสียงเบสก็เป็นจุดเด่นเลยนะครับ ให้แรงปะทะที่ดี ไม่หนักหูจนเกินไป เป็นเบสที่นุ่มๆ blend ไปกับย่านเสียงอื่นๆได้ดี ฝั่งเสียงกลางก็จะมีความหนาปานกลาง ใส มีความคมชัด เสียงร้องก็จะมีความชัดเจนแล้วก็โทนอุ่นๆครับ ด้านเสียงสูงก็ถือว่าพอประมาณครับ ไม่ได้ถึงกับเป็นประกาย ไม่ได้เป็นเสียงแหลมที่เสียดหู แต่ว่าเป็นแหลมที่มนๆครับ ส่วนเวทีเสียงก็กลางๆอยู่ในระดับพอประมาณ ให้ความรู้สึกว่ามี stage อยู่รอบๆหัว แยกแยะมิติซ้ายขวาชัดเจนได้ค่อนข้างดีมากๆครับ โดยรวมก็เป็นหูฟังที่ฟังสบาย ฟังนุ่ม ฟังสนุกทุกแนวเพลงเลยครับ
I can't help but notice you coming down the street, smiling so dearly at everyone you meet.
Because you're acting like a volcano, tending to be my savior. Nothing you do can save us, save us. Because you're acting like a volcano.
Time is on, time is on our side. I won't let no one put us down, down. Time is on. I keep my eye on the prize. I fight till I die. No retreat and no surrender. Ain't no
Fast lane when I pass in the street, bag of money in the passenger seat. Tenfold's been asking for me on the road from the west to the east. Way up, I might never come down, cause the coast racking up the flight miles. So high, I might never come.
Back in my bag and I ain't gotta brag, I do this shit for real. When we was down and we had nothing, we had to share a meal. We put the shit in Drive with no steering wheel. Shorty throw that thing back in a pair of heels. Yeah, and she be riding on that thing like a Ferris wheel. Yeah, I love 'em dark skin, brown skin, caramel. You know I had to bring it to the hood like she Karen Civil when she keep on turning head. Cause when she walk that thing, jiggle, jiggle.
And we going back to back on them like we Huey and we Riley. This that back in my back flow, we back again so highly. This that back in my back flow, we back to change the climate. This that back in my back flow, we bring the force like Tommy. Yeah, yeah. Back in my, back in my back flow. Back in my, yeah, yeah, back in my bag, yeah. I'm back in my, yeah, yeah, I'm back in my bag, yeah. I'm back in my, this my, back in my bag flow. Uh.
Back again, yeah, we keep on stacking it, what's happening? Everything been Gucci got me feeling like I'm Dapper Dan. Life has been a movie, yeah, so shout out to the cameraman. Pull up to the scene, it's going down like an avalanche.
Steady going up like a.
สรุปกันเลยนะครับสำหรับเจ้า Bose QuietComfort Earbuds รุ่นปี สองพันยี่สิบสี่ พวกเราบอกเลยว่าถ้าใครอยากจะลองหูฟัง True Wireless ของ Bose นะครับ ตัวนี้ราคาดีกว่าเดิมเยอะครับ เรื่องเสียงเรื่องการตัดเสียงรบกวนก็เทียบเท่าระดับตัวเรือธงเลย แล้วยิ่งบวกกับฟีเจอร์ใหม่ๆ แล้วก็มีแอปให้ใช้งานใหม่ด้วยนะครับ ก็จะช่วยให้ใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น แต่ก็ยังมีข้อสังเกตเล็กน้อยนะครับ ตรงที่การตัดเสียงรบกวนตัวนี้ไม่สามารถปรับระดับการตัดเสียงได้นะครับ โอเคครับ หากใครอยากจะสั่งซื้อนะครับ ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กับ Channel mercular ของเราด้วย แล้วยังไงพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ